สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ป้านาจะมารีวิวเหรียญ ที่ รับเข้ามาใหม่นะคะเป็นเหรียญ5บาท5บาทเรือหงส์ค่ะ มีมาทั้งเป็น ย่อยแล้วก็เป็นถุงนะคะอย่างถุงเนี่ยก็เป็นถุงละ100เหรียญแต่เป็นเหรียญผ่านใช้นะคะไม่ใช่เหรียญ CNC เหรียญ5บาทเรือหงส์ผ่านใช้ค่ะ เรามาพูดถึงเหรียญเรือหงส์กันดีกว่าเนาะเหรียญเรือหงส์ที่ป้านาได้มาในวันนี้ นะคะอ่ะเรามาคุยกันถึงเรื่องเหรียญเรือหงส์ที่เหรียญ5บาทหงส์นะคะเป็นเหรียญที่ ผลิตออกมาเมื่อปีพ.ศ.ตามระบุที่เหรียญเลยนะคะพ.ศ. 2530ค่ะ2530เหรียญเรือหงส์5บาทนะคะ จะมี2พ.ศ.ค่ะคือ2530และ2531นะคะ เหรียญกระสาบคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงนะคะด้านหน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะด้านหลังนะคะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะชนิดราคา5บาทค่ะผลิต ปีที่ผลิตนะคะมีปี29แต่ไม่ระบุจำนวนไม่ปรากฏเหรียญนะคะไม่ปรากฏเคยเจอนะคะคงจะเป็น มีเฉพาะตัวอย่างมั้งคะแต่ป้านายังไม่เคยเห็นนะคะที่เคยเห็นสัมผัสได้ก็ที่เห็นนี่เลยนะคะปี2530นะคะจำนวนผลิตค่ะ2530จำนวนผลิต 41,514,000 เหรียญนะคะ41ล้านเหรียญนะคะ50ไอ้3หง30ค่ะ5หง30ค่ะ ส่วน5หง31 5บาทเรือหงปี2531พูด5หง31เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงอีกนะ5บาทเรือหงส์พ.ศ. 2531นะจะชอบเรียกย่อๆกัน5หง31 5หง31ค่ะเหรียญ5บาทเรือหงส์พ.ศ. 2531นะคะจำนวนผลิตนะคะ 2,400,000 เหรียญค่ะ เนี่ยค่ะเอามาคัดหาอาจจะเจอ31แต่ไม่ว่างคัดนะคะในถุงแพ็คมาอย่างนี้นะคะ5หง30 5หง31ปี ผลิตปีแรกคือปี30 30เขาผลิตต่อจากเหรียญครุฑ นะคะ5บาทครุฑใหญ่ด้วยความที่ เหรียญใหญ่ใช่ไหมคะงบประมาณเยอะนะคะค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองเขาจึงลด ขนาดลงมานะคะเป็นขนาด เป็นจากเดิมใช่ไหมคะจากเดิมเหรียญครุฑนะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 มิลลิเมตรนะคะน้ำหนัก12กรัมเหรียญครุฑใหญ่อะนะคะน้ำหนัก12กรัมนะคะก็ลดลงมาเหลือ24มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมเห็นไหมคะ จาก12เหลือ 7.5 จาก30เหลือ24ทั้งลดทั้งขนาดทั้งน้ำหนักนะคะ แล้วมาดูเหรียญที่ปี30กันเดี๋ยวมีเป็นมีมาให้ชม เนี่ยค่ะ อันนี้หงส์30นะคะจำนวนผลิตเขาน้อยค่ะเขาผลิตเพียง จำนวนผลิตนะคะ2,400,000เหรียญเท่านั้นนะคะหงส์31เนี่ยค่ะจำนวนผลิตนะคะซูมไม่เห็นชัดๆ จำนวนผลิตนะคะ2,400,000ค่ะทุกคนนะคะเหรียญนี้ผลิตน้อยมากเลยนะคะเหรียญหมุนเวียนนะคะผลิต2 ล้านนี่ถือว่าน้อยมากค่ะเพราะเป็นเหรียญหมุนเวียนเนาะ ค่ะ ส่วนปี30นะคะ41 ล้าน41 ล้านนี่ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะค่ะเพราะเป็นเหรียญหมุนเวียนใช่ไหมคะ41 ล้านนี่ถือว่าน้อยค่ะ น้อยน้อยพอๆกับปีพศหมุนเวียน หลายๆพศอะค่ะพศที่ตัวติดอะนะคะอย่าง39 41 33อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็ผลิตน้อยพอๆกับหงส์เอาเป็นว่านะคะเรือหงส์มีพ2พศนะคะ30และ31ค่ะ30มีแค่2พศคือ ในฐานการผลิตเนี่ยมี29นะคะระบุไว้นะคะมีปี29ด้วยนะคะแต่ด้วยความที่ป้านาจะไม่เคยเจอนะคะ แล้วราคาก็น่าจะแพงค่ะ จำนวนผลิตก็ไม่มีระบุบอก นะคะ ในฐานข้อมูลก็ไม่มีจำนวนผลิตอาจจะเป็นแค่ตัวอย่างเนาะเนี่ยค่ะปี30และปี31ส่วนปี31นะคะเขาจะผลิตที่เขาผลิตน้อยนะคะเพราะมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างปีอะค่ะในพศเดียวกันเลยนะคะพศ2531นะคะมีการเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนรูปแบบของเหรียญนะคะจากที่เหรียญ เป็นเรือหงส์นะคะก็เปลี่ยนมาเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายอยู่ปัจจุบันนะคะ ปี31เนี่ยค่ะ2531เพราะฉะนั้น2531จะมี2บล็อกนะคะเนี่ยค่ะบล็อกแบบปัจจุบันนะคะใช้จ่ายอยู่ปัจจุบันนะคะ2531และเรือหงส์เห็นไหมคะ2531อันนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะไม่เกี่ยวกับเหรียญที่ระลึกไม่เกี่ยวกับเหรียญ วาระทั่วไปนะคะอันนี้เหรียญหมุนเวียนคือสตังทอนนะคะคำว่าเหรียญหมุนเวียนคือได้นำออกมาใช้จ่ายในฐานเศรษฐกิจในชีวิตประจำวันนะคะในธุรกรรมการเงินต่างๆนะคะเนี่ยค่ะ ที่เรียกว่าเหรียญหมุนเวียนหมุนเวียนคือหมุนใช้จ่ายค่ะนะคะเหรียญเรือหงส์ จะมีผลิต2พศ มีพศ31และพศ30นะคะ2พศนะคะ30ก่อนสิ30และ31นะคะแล้วพอมา31ก็จะมามี2บล็อกนะคะคือบล็อกหลังเรือหงส์และบล็อกปัจจุบันเห็นไหมคะเนี่ยค่ะก็มีข้อแตกต่างเปรียบเทียบก็คือมีลูกเล่นให้เราเล่นกันนะ เนี่ยค่ะก็มีลูกเล่นให้เราเล่นกันนะคะเรา จะเก็บหงส์คู่หงส์ก็ได้นะคะหงส์31กับหงส์30เก็บเป็นคู่ใช่ไหมคะหรือจะมาคู่31 31เห็นไหมคะ31หงส์กับ31หมุนเวียนเนี่ยก็ไม่แปลกนะคะ เก็บเป็นคู่นะคะจัดเป็นเซตอะค่ะคอลเลกชันเนาะเป็นเซต เนี่ยค่ะ31นะคะปี31 31น่าเก็บนะคะเพราะอะไรว่า31อ่ะ10 บาทเขาหายากใช่ไหมคะ10 บาทเขาแพงแล้วก็เก็บหงส์31แล้วเก็บ5 บาท31เอาไปเข้าเซตให้เพิ่มมูลค่าให้เป็นอะไรที่ สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะคะให้เป็นอะไรที่มันแบบนะคะจากราคาแพงไปแล้วจากราคาที่หายากแล้วแล้วก็เอาจัดเข้าไปให้เพิ่มความ สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ หงส์31นะคะและ5 บาทหมุนเวียน31 5 บาทปัจจุบันนะคะปี31นะคะแล้วก็เอาไปรวมไปเก็บกับ เหรียญ10 บาทปี31เก็บให้เป็นเซตเดียวกันนะคะก็เป็นอะไรที่ก็ได้อีกเซตหนึ่งนะคะหรือจะเก็บเนี่ยค่ะ เราเก็บเป็นเซตนะคะหงส์คู่หงส์นะคะ31กับ30คู่กันก็ไม่แปลกแบบนี้ก็31ก็จะยิ่งหายากขึ้นไปอีกนะคะยิ่งจะน้อยเข้าไปอีกเพราะปกติเขาก็น้อยอยู่แล้วแล้วก็ไปจัดแยกอีกแยกมาเป็น31ปัจจุบันและแยกไปเป็นคู่กับ30ยิ่งหายากหนักเลยคันนี้นะคะโอเค อันนี้ป้านาถคือพูดคุยกันค่ะป้านาถได้เหรียญอะไรมาส่วนมากนะคะป้านาถก็จะมาพูดเลยบอกเลยนะคะ ชัดเจนค่ะเหรียญไหนราคาเท่าไหร่ ซื้อขายกันอย่างไรผลิตเท่าไหร่มาที่มาที่ไปเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะป้านาถก็จะพยายามหาข้อมูลมาบอกเล่ากันนะคะค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณา รับชมกรุณากดติดตามป้านาถมาได้ดีเสมอมาโดยตลอดเลยค่ะ FC ของป้านาถนะคะและ FC ของป้านาถทุกคนน่ารักมากเขาจะเข้าใจเลยค่ะคนที่ดูคลิปป้านาถอยู่ประจำนะคะเขาจะเข้าใจวิธีการของป้านาถเลยป้านาถไม่เยินเยอะค่ะ และป้านาถก็ไม่ร้องขอให้กดติดตามกดแชร์กดไลค์ไม่เอาค่ะขอให้ดูคลิปให้เข้าใจก็พอนะคะป้านาถคือต้องการแค่นั้นต้องการให้ทุกคนดูแล้วเข้าใจอย่าเข้าใจผิด นะคะแล้วก็อย่าคาดหวังนะคะเดี๋ยวจะผิดหวังเดี๋ยวบางคนคาดหวังว่าเหรียญนี้ขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะป้านาถซื้อเหรียญละ8 บาทค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ